เขาบอกว่า 3,000 ใช่ไหม
2,234 ถูกต้อง
3,234 บาท
เอาละครับแล้วตอนนี้มาแล้วจ้าขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ
พอร์ช ศรัณย์ค่ะ
สวัสดีครับ พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเดินบนเส้นทางที่ในปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ ขึ้นมาเร็วร้องไม่ถูกเลย แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย สวัสดีครับทุกคน ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยที่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร เอาพร้อมกันหน่อยแล้ว อีกไกล บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันได้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยัง อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันได้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพอร์ช ศรัณย์ครับ สวัสดีครับ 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 พี่ขออนุญาตไม่เข้าใกล้น้องพอร์ชนะครับ
ทำไมครับ
พี่รู้สึกว่าพี่ขี้เหร่ไปเลยครับผม
<laughs>
ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าฉันขี้เหร่ขี้เหร่ว่ะ น้องพอร์ชครับ
ครับ
ครับผม ชาวลำปางน่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารักวันนี้มาต้อนรับกันน่ารักมากครับผม
เอาเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกไหมอ่ะ <laughs> จำไม่ได้ว่าไม่ใช่เคยมาแล้ว
หลายครั้ง อ๋อเคยมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เคยมาแล้วฮะ แต่ครั้งนี้ประทับใจกว่าฮะ
เพราะว่า
เพราะวันนี้ทุกคนน่ารักมากน่ารัก
เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
<laughs>
มีป้ายไฟแฟนคลับด้วย
มีมากกว่าได้ทองอีกนะคะ
เฮ้ยป้ายไฟว่ะป้ายไฟ
ใช่
ตายแล้วของฉันไปงานอื่นทำไมได้เป็นไอ้เนี่ยมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
ดอกอะไร
เป็นป้ายชื่อแล้วมีดอกไม้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอันนั้น
อันนั้นไม่อะไร อันวงหลีดนะ น้องพอร์ชครับผมแหมตอนนี้โอ้โหละครกำลังโด่งดังเลยเรื่องอะไรนะ แฟนละครสุภาพบุรุษลูกผู้ชายอยู่ไหนขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
โอ้
เป็นยังไงบ้าง คนติดตามละครเยอะขนาดนี้
ขอบคุณครับ
โอ้ไหว้เป็นพี่เป้าเลยน้องพอร์ชเรา น้องพอร์ชครับ
ครับ
พูดถึงสุภาพบุรุษลูกผู้ชายแล้วนะครับแล้วมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามมันอีก
ครับ ก็เดี๋ยวมีละครอีกฮะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณผีที่รักตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ฮะใช่
ครับผม วันนี้เจอเคยคือเห็นน้องพอร์ชครั้งแรกเนี่ยมิวสิกวิดีโอของปราโมทย์วิเลปนะ
อ๋อใช่
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร ที่โทรมา
อ๋อเพลงเสียงลมหายใจ
ชอบมากเลยขอจับมือหน่อยครับผม
อ๋อ อ๋อ
ครับอยากได้ไหม เดี๋ยวฉันจะจัดให้เธอแบบหนักๆเลยแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพาน้องพอร์ชไปเที่ยวงานของเรากันหน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ก็ใครที่อยากจะสัมผัสได้แต่ขอกรุณาอย่าดึงนะครับโอเคปะโอเคปะอ้าวตอนนี้เรียนเชิญเลยครับไปกันเล
ไปเล
ยอ้าว
ย